<laughs> มาเบิ่งช่วยกันนี่ หมู่บ้านนี่กอหญ้านี่เฮาเฮายังเห็นอยู่นี่ มันยังเดียมาอยู่นี่ มันหลายกว่าหาเส้นอยู่ได้นี่
โอ้มันยังบ่ทันท่วมตรงนี้เนาะ
เออ มันมันเลีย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 เฮาเห็นนี่
ว่าน
มันเลียเลียเลียมานี่ บัดนี้มันมันมาแล้วนี่
สวัสดีครับ พี่น้อง คนจนเกือกดินครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม เทศบาลเมืองอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็น้ำท่วมขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อัปเดตมื้อนี้ก็วันที่ วันที่แปด ตุลาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หลังจากที่ผมอัปเดตไป คลิปที่แล้วก็วันที่สองนะครับ สองตุลาคมที่แล้วนะครับ มื้อนี้ก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับน้ำสูงขึ้น น้ำท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆตามคำบอกเล่าของ คนในพื้นที่นะครับ ก็ไปสิพาพี่น้องเบิ่งมันนี่ ตอนนี้ผมก็อยู่ ที่ แก่งสะพือนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ท่วมท่วมขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพิ่นว่า นะครับ ท่วมหนักขึ้นมาเรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อนะครับ โอ้น้ำไหลเข้า นี่ครับ แก่งสะพือ พี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กำลังเพิ่นก็ขนย้ายของออกมา ขึ้นมาที่สูงนะครับ บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่บ่ฮู้ว่าสิได้ย้ายต่อบ่นะครับ ตามที่คำบอกเล่าของ คนในชุมชนนะครับ น้ำแห้งครับพี่น้อง น้ำไหลแห้งเลย ผู้ใดเคยแวะมาเที่ยว ที่ เขตพิบูล ที่แก่งสะพือนะครับตอนนี้ สภาพแบบนี้เลยครับ แบบที่เห็นนะครับ น้ำไหลแห้งครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไอ้ สะพาน ว่า เขายังใช้สัญจรไปมาได้ ปกติบ่นะครับสะพานมูลนะครับ ท่วมอย่างหนักเลยนะครับ กลับไป เดินทางต่อครับพี่น้อง ครับกับผมตอนนี้ก็มาฮอด ไอ้สะพานข้าม แม่น้ำมูลนะครับ ของอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลแล้วนะครับ พาเอาเบิ่งน้ำขึ้นส่ำไหนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังสัญจรไปมาตามปกติอยู่ครับ น้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วน พาเข้าไปเบิ่ง โอ้มันจูสะพานมูลแล้วครับพี่น้อง สิย่างข้ามไปพุ่นนะครับ ตอนนี้ ประชาชนก็ยังใช้สัญจร ข้ามสะพานปกติอยู่ครับแต่ว่าน้ำก็เริ่มท่วมขึ้นเรื่อยๆตัดไฟแล้วบ่ จูสะพานนะครับพี่น้องพูด เครื่องผลักดันน้ำเลียนกันลัดฟาดอยู่ครับ นี่ครับเครื่องผลักดันน้ำ นี่ภาพมุมนี้นะครับ ตามที่เห็นครับพี่น้องเดี๋ยวบานนี้ก็สิ ไปอัปเดตใน ตลาด ตลาดเทศบาลเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปนะครับ มองที่ผม ขายของอยู่หันละครับ ไปครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็มาฮอดตลาดสด เทศบาลอำเภอเมืองพิบูลมังสาหารนะครับ อัปเดต ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ใส่เรือในการสัญจร เข้ามานะครับ น้ำตรงนี้ก็ขึ้น นะครับ จม นี่คือพื้นที่ตรงนี้ข้างหน้านี่ที่พี่น้องแนมเห็นนี่ คือ พื้นที่ที่ผม มาขายของนะครับ ที่แผงผมมาขายของนะครับตอนนี้คือจมไปแล้วนะครับ ถ้าผม มีของมาขายผมก็ต้องมาขายตรงนี้นะครับ ก็คือต้อง แม่ค้าพ่อค้า ทั้งหลายก็ ขยับขึ้นไปที่สูงนะครับ รวมทั้งตัวผมเองถ้าผมมาขายนะครับ แม่ค้า ที่อยู่ในเขตนี้เพิ่นก็โซเลกันเพิ่นก็บอกว่า มันสิขึ้นมาเรื่อยนะครับเขาปล่อยน้ำลงมาเรื่อยนะครับช่วงนี้ยังพออยู่โตพี่น้อง ตามที่เห็นครับ นะครับพี่น้อง ก็ขยับขยายขึ้นไปขาย ถ้าผมมาขายผมก็ต้องไปขายอยู่ข้างบนนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ สวัสดีครับ